ขออนุญาตตอบคำถามนะครับ มี สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะครับใน โพสต์ขายหนังสือนะครับ หรือโพสต์สาธารณะที่ทำการโปรโมทหนังสือของเรานะครับ คุณนักเขียนการ์ตูนมือใหม่จ้ะนะ นะที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะ เขาบอกว่าแค่ตัวอักษรจะให้พลังได้ยังไง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคำถามใช่ไหม ถ้าเป็นคำถามนะ เดี๋ยวผมจะตอบให้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่คำถามคือ ไม่ได้สองแง่สองง่ามนะถ้าไม่ถ้าไม่ใช่คำถามคือแบบ ก็แค่ตัวอักษรเนี่ยจะให้พลังได้ยังไงล่ะ เป็นบริบทของการ อ่าอาจจะเป็น ไกลๆไปทางสบประมาทเล็กๆหรือเปล่านะอันนี้ดูจุดประสงค์ความตั้งใจของคุณด้วยนะนะไหนโชว์พลังหน่อยครับมันเป็นยังไงนะ แค่ตัวอักษรจะให้พลังได้ยังไงไหนโชว์พลังหน่อยครับมันเป็นยังไงอันนี้พอเอามารวมกันเนี่ยมันอาจจะขมวดไปใน โซนของการ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ดูแคลนใช้ได้ไหมใช้คำว่าดูแคลนได้ไหมหรือหรือเป็นการสบประมาทนะเป็นการแบบ โอ้ยก็แค่นี้แล้วมันจะทำได้ยังไงอ่ะไหนไหนโชว์มาดูหน่อยสิมันมันคล้ายๆกับการตอบสนองคือในยุคสมัยนี้นะเราต้องเข้าใจนะครับบางทีเนี่ย เอ่อเวลาที่มันมีใครโพสต์หรือแสดง ความคิดเห็นหรืออะไรใดๆนะครับในสื่อสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อนะครับหรืออะไรใดๆก็ตามนะมันก็จะมีกลุ่มคนที่ เห็นด้วยนะครับกับคนที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่เชื่อใน สิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะไปคอมเมนต์ตอบโต้นะอย่างเช่น เอาแน่จริงตั้งกล้องมาดูเลยสิเอาสิพิสูจน์สิอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีนะอย่างตรงนี้มันเข้าไปในข่ายนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคุณนักเขียนการ์ตูน มือใหม่จ้ะนะครับคุณลองพิจารณาดูนะ ว่าสื่อที่ออกมาเนี่ยต้องการที่จะถาม หรือต้องการที่จะบอกว่า เอ่อต้องต้องการที่จะดูหมิ่นหรือเปล่าว่าโอ้ยมันก็แค่ตัวอักษรนะจะให้พลังได้ยังไง ถ้าคุณต้องการจะรู้อย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่าไม่ทราบว่ามันให้พลังได้อย่างไรอันนี้ผมจะตอบได้อย่างสนิทใจนะครับว่ามันสื่อความหมายเชิงเดี่ยวก็คือคุณต้องการตั้งคำถามนะแต่ถ้าคุณใช้คำพูดแบบนี้ปั๊บมันจะเข้าข่ายในเรื่องของการสบประมาทหรือว่า discredit หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นโพสต์สำหรับจำหน่ายหนังสือนะครับเป็นเชิงพาณิชย์เนาะอืม แล้วคำว่าไหนโชว์พลังหน่อยครับมันเป็นยังไงอันนี้อันนี้ได้นะครับคือ ถ้าถ้าอยากให้แสดงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถที่จะ ตอบได้ใช่ไหมเอาโชว์พลังขึ้นมาหน่อยอ่าโอเคงั้นเราก็มาคุยกันในเรื่องของการโชว์พลัง คือก่อนอื่นต้องอธิบายเข้าใจก่อนนะถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะครับอธิบายให้เข้าใจนิดนึงก่อน ว่า ศาสตร์อักษรรูนเนี่ยนะครับมัน ถูกค้นพบผ่านกาลเวลาต่างๆมานะครับมีจารึกอยู่บนแผ่นหินนะมีจารึกอยู่ในผนังถ้ำอะไรใดๆต่างๆนะครับ ก็นักวิชาการเขาก็เลยมีการสืบค้นนะครับแล้วก็หา ข้อมูลหาความหมายที่แท้จริงของมันมันอาจจะสื่อถึง ประโยคบอกเล่าหรือสื่อถึงเรื่องที่คนในยุคโบราณต้องการที่จะสื่อสารออกมา ให้กับคนรุ่นหลังว่าเนี่ยเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นมันเป็นภาษาเลย ชัดเจนเลยไหมมันอาจจะยังไม่ใช่นะครับเพราะ การพยายามเทียบเคียงกับภาษานอร์ดิกโบราณภาษานอร์สโบราณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ยังไม่ได้ความหมายนะครับหรือว่าคำคำจำกัดความที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะในเรื่องนั้นๆนึกออกปะแต่ว่าบางทีมันจะสื่อสารออกมาเป็น ในลักษณะของ อารมณ์หรือกิจกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้อง กับความหมายใหญ่ๆของอักษรนั้นๆมากกว่านะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ ตัวอักษรที่มาผสมเป็นคำนะครับแต่ที่เขาเรียกว่าอักษรรูนเพราะว่า มันถูกจำแนกออกมาเป็น อักขระต่างๆเนาะยี่สิบสี่อักขระเนาะที่เขาสืบค้นได้มียี่สิบสี่อักขระ ในยุคต่อมานักมายาศาสตร์ก็ได้นำเอาอักขระเหล่านั้นมาใช้ในเชิงเวทมนต์นะมาเชื่อมโยงกับพลังงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ คือ อาจจะมีการสืบค้นการอะไรต่างๆขึ้นมานะแล้วก็มาสรุปความว่าอ่ะถ้าเป็นเฟฮูเกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มนะเกี่ยวกับปศุสัตว์นะเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆการประกอบกิจการงานความขยันขันแข็งอิงกูดการเจริญเติบโตเยราวช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรต่างๆมันเอานิยามต่างๆเข้ามาใส่ในคำนั้นๆแล้วก็มีการ กำหนดไปว่าอักขระเหล่านั้นเนี่ยเป็นสื่อหรือสัญลักษณ์แทนของพลังอะไร เข้าใจไหมฮะ พอเป็นสื่อหรือสัญลักษณ์แทนของพลังอะไรอย่างเช่นพลังของการเติบโตพลังของความมั่งคั่งร่ำรวยพลังของความสำเร็จพลังของโอกาสที่ดีๆนะครับพลังไออุ่นยามเช้าของแสงอาทิตย์ นี่คือนิยามพลังนะที่ประจุอยู่ในตัวอักษรหรืออักขระมันก็คล้ายๆกับอะไรคล้ายๆกับอักขระของไทยใช่ไหมครับ ที่เมื่อนำมาเขียนประกอบเป็นรูปคำบาลีแล้ว ให้ความหมาย แบบไหนในเชิงของมันตราศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปได้ใช่ไหมก็เป็นไปได้ในย้ำนะครับก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอักษรรูนก็จะคล้ายๆแบบนั้นยังเราเขียน รูน เกโบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะสื่อได้ถึงของขวัญนะครับพลังพรสวรรค์บางสิ่งบางอย่างนะ ทีนี้ อ่ะแค่ตัวอักษรจะให้พลังได้ไงตรงนี้น่าจะตอบครบแล้วนะนะครับว่าให้พลังได้อย่างไรมันเป็นการนิยามนะครับพลังในมิติต่างๆยี่สิบสี่มิตินะครับหรือยี่สิบสี่ขุมพลังเนี่ยอยู่ โดยแสดงออกผ่านอักษรรูนเนาะฮากลาสหมายถึงอะไรอุปสรรคนะครับโรคภัยไข้เจ็บหรืออะไรก็ใดๆก็ตามถ้าพลังในเชิงลบนะมีทั้งพลังเชิงบวกและพลังเชิงลบซึ่ง นักพยากรณ์ยุคใหม่ๆดึงเอาพลังเชิงบวกมาใช้พลังเชิงลบนั้นเป็นหน้าที่ของ นักเล่นแร่แปรธาตุในยุคโบราณที่จะใช้ในการสาปแช่งคนทำลายคนนะครับอันนั้นน่ะไม่ได้มีการส่งต่อสืบทอดกันมาและในตำราสองเล่มนี้ก็ไม่มีการ พูดถึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้าจะบอกว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับของอัศทูโบราณหรือว่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะแต่ ปัจจุบันนี้เขาจะแทรกอยู่ในตัวในในในลักษณะของเพแกนนะครับเพราะว่าศาสนาหลักของประเทศเขาได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเนาะ ก็จะว่ากันจริงๆก็หลังจากที่กลุ่มชาวไวกิ้งเนี่ยเอามาใช้ในใน เชิงลบซะมากนะครับแล้วมันก็เลยถูกมีการถูกลบล้างนะอะไรกันไปว่ากันไปเนาะเปลี่ยนผ่านศาสนานี่แหละเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ พูดถึงไหนแล้วลืม นะพอมันมีการ ใช้อักษรรูนเป็นสื่อสัญลักษณ์ของขุมพลังนั้นๆเนี่ยนะครับก็ถูกนำมาใช้ในเชิง เวทมนต์นะครับถามว่า โชว์พลังหน่อยครับมันเป็นยังไง มันคือพลังจากธรรมชาติ เนาะ คือจะพูดว่ายังไงดีถ้าถ้าถ้าคุณยังมีความคิดที่ขวางอยู่นะมันก็ไม่ได้เข้าใจอยู่แล้วนะครับแล้วแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเข้าใจแต่ว่าต้องตอบนะครับเผื่อว่าใครมีคำถามแบบนี้ในใจจะได้ทราบเหมือนกันก็คือ การที่เราจะน้อมนำนำเอาพลังจากธรรมชาติ มา แสดง ในรูปแบบของแสงออร่านะอย่างเช่นผมวางฝ่ามืออย่างเงี้ยนะครับแล้วจะให้ปรากฏเลยนะอ้าวโชว์พลังหน่อยอ่ะพลังเป็นแสงสีเขียวสีแดงปรากฏขึ้นมาเลยแบบนี้เหรอ มันไม่มีความเป็นไปได้นะตั้งแต่ยุคโบราณมาอยู่แล้วนะครับอันนั้นนะเป็นการที่เราอาจจะดูการ์ตูนมากไป เนาะ ชมภาพยนตร์มากไปดูการ์ตูนมากไปนะครับดูอภินิหารนาจาเยอะไปหน่อยนะแล้วก็เกิดเกิดภาพจำอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยเป็นจินตนาการแบบ ของเด็กๆอ่ะนะครับคือเด็กอ่ะเขาจะคิดอะไรแบบเนี้ยนะครับมันต้องเห็นมันอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบ อันนั้นมันไม่ใช่นะครับเนาะศาสตร์เวทมนต์เนี่ยตั้งแต่ยุคโบราณที่เขาศึกษากันมาเนี่ยเป็นการฝึกจิต นะครับเป็นการฝึกจิต และการสร้างอำนาจจิตให้มีพลัง เมื่อสร้างอำนาจจิตให้มีพลังก็จะนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็จะสามารถที่จะ ดึงเอานะครับอนูเล็กๆนะครับหรือ เขาเรียกว่าเป็นละอองเศษเสี้ยวของพลังงานเนี่ยที่ตาเปล่าของมนุษย์มองไม่เห็นเนี่ย นำมาใช้นะครับ ในเชิงของเวทมนต์ได้พูดแบบนี้นะนะฤาษีชีไพรต่างๆอะไรใดๆแม้กระทั่งศาสนาพุทธก็มีการกล่าวถึงนะครับว่าถ้า ฝึกกรรมฐานหรือวิปัสสนาจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับจะเกิดอภิญญานะอันนี้มีระบุในพระไตรปิฎกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของ พลังหรืออำนาจจิตที่เหนือธรรมชาติเนี่ยนะครับถูกประจุอยู่ในศาสตร์โบราณ หลายๆแขนงทั่วโลกนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับหลายคนจะบอกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองของความที่เขาเรียกว่าอะไร ของความงมงายนะครับเป็นเมืองของเอ่อ อะไรดีอะ ความโง่อะนะเขาจะนิยามคนที่งมงายว่าคนโง่เป็นคนโง่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับหลายๆประเทศนะ เขากลับให้ความสำคัญและศึกษาเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังเพราะว่าอะไร มันเป็นรากฐานของอารยธรรม มันเป็นรากฐานที่จะแสดงถึงความเปลี่ยนแปลงของสังคมมนุษย์ในยุคต่างๆไล่ลำดับมาจนถึงปัจจุบัน จากอดีตเนี่ยชุมชนนี้เคยเชื่อเรื่องอักษรรูนมากๆเนาะแล้วมันพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างไรจนถึงปัจจุบันนะเขาก็จะมาศึกษาสืบค้นนะครับแล้วก็เรียบเรียงออกมาเป็นงานวิจัยที่ ที่น่าเชื่อถือนะครับหรือว่าเป็นงานวิจัยที่คนรุ่นหลังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้นะในเรื่องของ อารยธรรมประเพณีและวัฒนธรรม ของแต่ละยุคสมัยผ่านความเชื่อดั้งเดิมนึกออกไหมครับ ดังนั้นนะครับอ้าว จะพูดถึงโชว์พลังอยู่ใช่ไหม แต่ให้โชว์ยังไงอ่ะอ่ะ พลังเกโบเอาไปอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เรียกว่าโชว์พลังได้ไหมนะครับมันก็ไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของอำนาจจิตนะครับแต่จะให้ส่งผลอะไรใดๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขเนอะอย่าง ถ้าเป็น ในเชิงของ บ้านเราใช่ไหมครับการใช้อักขระขอมไทยการร่ายองค์การการนู่นนี่นั่นนะการทำประจุเลขยันการ ทำเครื่องรางของขลัง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถ้าเป็นอักษรรูนเนี่ยคือเป็นการสร้างจารึกสร้างจารึกขึ้นมานะครับให้เห็นเด่นชัดแล้วก็ใช้อำนาจจิตของผู้ที่ฝึกฝนเนี่ยนะครับ ประจุพลังนะครับที่เกี่ยวข้องหรือพลังต้นกำเนิดของ อักษรอักขระนั้นๆเนี่ยนะครับมาไว้ในรอยจานรอยอักขระนะแล้วก็ให้ส่งผลกับผู้ที่ใช้ให้ส่งผลกับผู้ที่อธิษฐานนั่นหมายความว่าอะไร คือ ถ้าคุณจะใช้เห็นผลคุณต้องฝึก ด้วยตัวคุณเองหนึ่งเริ่มแรกเริ่มแรกเลยนะครับก็คือเข้าใจก่อนเข้าใจว่า มันคืออะไรฝึกอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็นำมาใช้อย่างไรนะในมุมของงานพยากรณ์นะครับ เวลาที่คุณสมมติว่าคุณหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เป็นรูน อิงกูสนะอิงกูสหรืออิงวอสตัวเนี้ยนะครับ คุณก็จะสามารถมอบพลังให้แก่ผู้คนได้คืออะไร ใจนะครับ มอบกำลังใจให้เขานะอย่างเช่นนะ ขอให้คุณได้รับนะครับ พรแห่งการเจริญเติบโตนะครับการเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการงานนะครับหน้าที่การงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จนี่คือการให้พรผู้คนผ่านการหยิบอักษรรูนนะครับเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อให้เราเอานิยามหรือคำจำกัดความของอักษรรูนนั้นมามอบให้กับผู้คนนะครับเป็นความรู้สึกดีๆที่ส่งต่อให้กัน เนี่ยคือพลัง ในมุมของการพยากรณ์นึกออกไหมครับเนาะ การพยากรณ์หรือบางทีการทำนายทายทักบางทีนะครับการทำนายทายทักเนี่ยอาจจะระบุว่าอ่ะมันอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะมันอาจจะเจอสถานการณ์ที่เป็นแบบนั้นแบบนี้นะนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอักษรรูนก็สามารถที่มอบพลังให้กับผู้คนได้มอบพลังโดยที่อะไรผู้พยากรณ์เองนี่แหละเนาะที่สุ่มหยิบขึ้นมาแล้วส่งต่อพลังดีๆเหล่านั้นไปให้ผู้คน ผ่านคำพูด นะครับอันนี้คือหน้าที่ของนักพยากรณ์เนาะ ส่วนถ้าจะมองในเรื่องของรูปยันต์นะครับถ้าเป็นรูปยันเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เอง นะฮะเพราะว่าศรัทธาค่อนข้างสำคัญเนี่ยวันนี้ตลกมากเลยอ่ะเดี๋ยวไป ทำไงให้เห็นหน้าดีอะ เสียไปเดี๋ยวกัน <laughs> นะครับ ถ้าเป็นรูปยันน่ะนะครับมันก็จะ ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เองนะครับต้องประกอบด้วยการฝึก ตนพอสมควรนะเรียนรู้นะครับเรียนรู้น้อมนำพลังแล้วก็ฝึกจิตตัวเองนะครับเพิ่มพลังภายในให้ เพิ่มกำลังภายในจิตให้กับตนเองนะครับ การน้อมนำพลังดีๆเข้ามาภายในเคมีร่างกายอะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องของศาสตร์เวทมนต์ซึ่งก็แสดงอยู่ในหนังสือหมดแล้วนี่แหละเนาะ อืม นะครับ ไอ้ยื้อ ไอ้ทำไมหนูทำท่าอย่างนั้นนะลูก เดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดู ทำไมหนูทำท่าอย่างนั้นนะลูก ไอ้ยื้อ <laughs> จะไปตลกมากเลยอ่ะ ไอ้ยื้อ อะไรเนี่ย เอ้ย เออนะ พูดงี้พอเข้าใจใช่ไหมยาวไปหน่อยนะสิบสี่นาทีอ่ะ ตลกมากเลย ดูนอน เห็นไหม <laughs> ดูมันนำหน้า ดูมันนำหน้าเนี่ยตลก อ่ะไปแล้วเสร็จแล้วเออนะครับทีนี้ นึกออกไหมพอพอเราไปน้อมนำนะครับให้กับตนเองเช่น เราอาจจะฝึกในเรื่องของรูนเยราอยู่นะครับเราก็ไปน้อมนำพลังเกี่ยวกับรูนเยรานะพลังของการหมุนวนพลังของวัฏจักรอะไรใดๆนะเป็นการฝึกจิตนะให้ให้จิตนี้เกิดกำลังขึ้นภายในนะครับ ซึ่งเรื่องนั้นก็ได้ถ้าจะพูดเรื่องเวทมนต์ก็ไล่กันยาวอีกนะเรื่องของเคมีภายในร่างกายนะเรื่องของเอ่อกระแสไฟฟ้าภายในร่างกายเรื่องของสมองเรื่องของอะไรใดๆซึ่งผมก็ จริงๆลง หลายช่องทางอยู่นะครับเอาไว้ให้ผู้ที่สนใจจริงๆก็แล้วกันนะเพราะว่าเราก็มีการพูดถึงแล้วก็พูดคุยกันเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่กระทั่งว่าเอ้ยจะมาเสกอะไรเลยเนี่ยอย่างเช่นแบบใช้ไม้คาถามา แกว่งนะมีแสงวิ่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 งอะไรเหมือนในการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะบางทีเราต้องออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับโลกของการ์ตูนคือโลกของการ์ตูนโลกของภาพยนตร์แฟนตาซีก็คือโลกของภาพยนตร์แฟนตาซีนะครับโลกของความเป็นจริงคือ การ นะครับ ฝึกสมาธิฝึกจิตบำเพ็ญตบะอันนี้คนโบราณโบราณท่านก็ทำมาคนปัจจุบันก็ยังทำอยู่แต่ว่าหาได้น้อยเพราะว่าอะไรเวลาและองค์ประกอบไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ในเรื่องของความ ในเรื่องของเชิงพลังงานนะครับเชื่อเชื่อกันว่าพลังงานในห้วงอดีตเนี่ยนะครับมีพลังงานที่เข้มข้นมากกว่าทุกวันนี้มนุษย์ นำเอาพลังงานธรรมชาติมาใช้เนี่ยอย่างสิ้นเปลืองและแทบจะหมดไปเนาะ อย่างที่เป็นในศาสตร์จีนโบราณเขาจะมองว่าเป็นพลังชี่ใช่ป่ะชี่ที่อยู่ในธรรมชาติเมื่อก่อนเนี่ยเข้มข้นเพราะฉะนั้นมนุษย์จะสามารถที่จะซึมซับชี่เหล่านั้นนะครับเข้ามา สู่ร่างกายหรือนำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าในปัจจุบันนี้ ชี่ที่บริสุทธิ์หาแทบจะไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามลพิษเอ่ยเพราะว่าการลุกล้ำ นะครับธรรมชาติการนำเอาแร่ธาตุเอาอะไรต่างๆมาใช้มันก็เลยสูญสิ้นแล้วหมดไปอ่ะอันนี้เดี๋ยวยาวนะครับเอาแค่นี้ คิดว่าน่าจะพอตอบคำถามของ สุภาพบุรุษท่านนี้ได้นะครับว่าแค่ตัวอักษรจะให้พลังได้ยังไงอธิบายไปแล้วนะ ไหนโชว์พลังหน่อยครับมันเป็นยังไงโชว์ให้ดูแล้วนะครับ เนาะอย่างน้อยเป็นพลังงานดีๆที่ คนจะสามารถรับไปได้ในแบบไหน อธิบายแล้วนะนะครับผมตรงนี้เคลียร์โอเค